ถนนสงกรานต์นั่นเองครับ ตอนนี้นะครับบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความคึกคื้นมีทั้งประชาชนชาวไทยและชาวต่างประเทศที่มาร่วมเล่นถนนสงกรานต์ในวันนี้นะครับ ความยาวตลอด 1 กิโลเมตรเนี่ยก็สามารถสร้างความสนุกสนานและก็ความชื่นมื่นให้กับชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ของเราได้ครับ บรรยากาศของถนนสงกรานต์ของจังหวัดกาฬสินธุ์ในช่วงวันที่ 13-14 เมษายน 2554 นี้เต็มไปด้วยความคลึกครื้นและมีประชาชนนำถังน้ำและสายยางมาเล่นน้ำสงกรานต์อย่างสนุกสนาน ตามถนนสายต่างๆในเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์และตามถนนสายหลักสายรองรอบตัวเมืองกาฬสินธุ์ท่ามกลางอากาศที่ร้อนอบอ้าว โดยสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดกาฬสินธุ์คือถนนสงกรานต์หรือถนนอนันคนาคที่มีความยาวกว่า 1 กิโลเมตร ทางเทศบาลจึงจัดให้เป็นถนนสำหรับเล่นสงกรานต์โดยเฉพาะวันที่ 13-15 เมษายน และนำภาชนะบรรจุน้ำออกมาเล่นน้ำกันอย่างเต็มที่ โดยบรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกสนานมีทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างประเทศก็ร่วมกันขึ้นรถน้ำเข้าถนนสงกรานต์อย่างต่อเนื่อง ในขณะที่สภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าว สำหรับถนนสงกรานต์ซึ่งเป็นถนนที่ทางเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์จัดขึ้นให้เป็นสถานที่เล่นน้ำสงกรานต์ของจังหวัดกาฬสินธุ์ที่มีความยาวกว่า 1 กิโลเมตร จะมีประชาชนชาวจังหวัดกาฬสินธุ์และจังหวัดใกล้เคียงเข้ามาร่วมเล่นน้ำสงกรานต์อย่างสนุกสนานตลอดเส้นทาง จนมืดค่ำก็ยังมีประชาชนร่วมเล่นน้ำกันอย่างคึกคื้น จนกระทั่งเวลากว่า 4 ทุ่ม นับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สร้างชื่อเสียงให้กับชาวจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นอย่างมากครับ ขณะที่บริเวณตามสองข้างทางของถนนสงกรานต์ก็มีบรรดาพ่อค้าแม่ค้านำอาหารและเครื่องดื่มอุปกรณ์การเล่นสงกรานต์ออกมาวางจำหน่ายกันเป็นจำนวนมาก สุนทรภูหงเพชรถ่ายภาพ พัชรพลลั่นทมเหลือง รายงานจากถนนอนันคนาคครับ